สวัสดีครับ คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับผมครับ ไม่ใช่ข้าวไม่ข้าวไม่ใช่ข้าวครับ เป็นอาหารนะครับ อาหาร นี่ครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ทำตั้งแต่เช้าแล้วครับ เหลือจนกินได้ถึงเย็นนะครับนะ ก็มาครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ ก็ ออกมาทักทาย พ่อแม่พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆผู้ติดตามทุกท่านทุกคนแล้วก็คนที่ ปลื้มนะครับนะแอบปลื้มแอบปลื้ม พูดง่ายๆแบบแอบปลื้ม <laughs> ครับ ก็ทำไงได้นะครับนะ ก็ ผมลิขิต ยกเท้าความมาครับ ทำให้เราพบกันช้าไปนิดนึงนะครับไม่ทันครับมากินข้าวดีกว่า อร่อยอร่อยครับ ก็อากาศเย็นนะครับวันนี้ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะ ห่วง รักและก็คิดถึงลุงใหญ่ทุกท่านทุกคน มีวงเล็บด้วยนะครับ <laughs> มาครับ ทำตั้งแต่เช้านะครับ ก็มี ตัดวุ้นเส้นกับตำแตงนะครับ ก็เหลือกินถึงเย็นเลย ประหยัดประหยัด ไม่ใช่ขี้ถี่นะครับนะแต่ประหยัดเพื่ออนาคตนะครับ เพราะว่า ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่อยากจะสร้างและอยากจะทำ อยากจะหาด้วยนะครับ ก็ธรรมดาครับ เป็นคนไม่มีตัวช่วยตัวช่วยไม่ค่อยหลายนะครับ ก็ได้แต่ช่วยตัวเองไปก่อน เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวเราเองนะครับเนาะ ก็สู้เต็มที่นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้มีรู้สึกอากาศเย็นนะครับ ก็อย่าลืม นอนก็ห่มผ้าห่มนะครับนะ ก็มี สวมถุงเท้านะครับถ้าอากาศเย็นเกินก็ใส่ถุงเท้า ถุงมือ นอนนะครับนะ ผมก็เพิ่งจะ แพ้อากาศนะครับพอวันนี้อากาศเย็นก็มาอีกแล้วครับจมูกก็ฟึดฟัดฟึดฟัด เขาเรียกหวัดอากาศนะครับนะ ทำให้ อาจจะมี น้ำมูกมั่งหายใจติดขัด ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับอย่าปล่อยให้เป็นหนักถ้าเป็นหนักถึงขั้นไม่สบายแล้วก็ต้องไปหาหมอ นะครับ ก็ไม่อยากให้เดือดร้อนนะครับนะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ บ๊ายบาย Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ